นมัตถุ รัตนัตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ ญาติโยมที่ติดตาม ที่รับฟังโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ วางมือลงสาธุ ที่จริงก็ เป็นเวลาที่เราจะได้พักได้เตรียมตัวนะ แต่ว่าเวลามันก็อยู่ที่เราเนี่ย ทำอย่างไรจะ ให้เกิดประโยชน์ มากน้อยก็ยังดี บางทีพระอาจารย์ก็เสียดายเลย เพราะว่าเวลาพระที่จะมาอยู่รวมกัน200-300 รูปเนี่ยมัน หายาก แล้วเราก็มาเดิน มาอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่แค่วันเดียว บางทีก็ เป็นเดือน สมัยก่อนอาจารย์เดินเกือบ2 เดือน รวมแล้วอยู่ด้วยกันทั้งกับวัดทั้ง เข้าปริวาสทั้งอะไรก็2 เดือนกว่า แต่ว่านี่มันทริปพิเศษก็เลย แต่เราก็อยู่ตั้งแต่ปริวาส แต่มิถุนาจน นี่ถ้ารวมปริวาสเหมือนกัน เป็นเดือนเหมือนกันเลยนะเข้าปริวาส12 15 เดือนกว่าแล้ว แล้วก็อีกไม่นานกลับไปก็เข้าพรรษา การที่เราได้อยู่รวมกันนี่มัน มีพลังอย่างหนึ่งที่มัน ทั้งตัวเราก็ได้กำลังใจได้หมู่ได้คณะ เวลาเราไปไหนมาไหนก็มีพลังของคณะสงฆ์ สังฆานุภาพ เกิดความงาม เกิดความสมัครสมานสามัคคี สมัยก่อนเวลาอ่านพระไตรปิฎกก็จะมีคำกล่าวที่ว่า พุทธเจ้าเดินทางพร้อมคณะสงฆ์หมู่ใหญ่500 รูป จากเมืองนั้นสู่เมืองนั้น บางครั้งก็เป็นพัน แค่ตอนช่วงที่พุทธเจ้า เสด็จไปที่เมือง ราชคฤห์เนี่ย บริวารที่เกิดขึ้นจากชฎิลสามพี่น้องก็เป็นพันแล้ว เดินเข้าไปที่ ราชคฤห์ พระเจ้าพิมพิสารมาต้อนรับ พระเจ้าก็แสดงธรรม ผู้คนได้รับประโยชน์มากมาย ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือ การได้เห็นคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ เพราะว่าชฎิลสามพี่น้องนี่เป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนใน อุรุเวลาเสนานิคม เขาก็พากันสงสัยว่าพุทธเจ้ากับชฎิลเนี่ย ใครแบบ เป็นใหญ่กว่ากัน จนชฎิลผู้พี่ที่ได้บวชเนี่ย แสดงความเคารพ ต่อพุทธเจ้า ผู้คนก็เลยพากันแบบ เกิดความเชื่อว่าโอ้ พุทธเจ้านี่ มีบุญมีบารมีกว่าชฎิล พวกชฎิลนี่เป็นพวกนักบวชชนิดหนึ่ง ก็จะมีข้อวัดเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติว่า ขัดเกลากิเลสเหมือนกันเนี่ย แต่ว่าไม่ได้แบบ ปฏิบัติในลักษณะของพระในทางของอริยมรรค เวลาเขาเกิด กามคุณเกิดขึ้น เขาก็จะพากันไปขนทราย ขนทรายให้มันเหนื่อย เหนื่อยแล้วก็ไปอาบน้ำแม่น้ำเนรัญชลา ไปอาบน้ำเพื่อล้างบาป ไปล้างกิเลส ไปชำระ แค่นั้นยังไม่พอก็มา ก่อไฟ แล้วก็พากันย่าง เพื่อให้กิเลสมันลดเพื่อให้ความชั่ว เพื่อให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันตายมันลด ข้อวัดเขาก็จะค้นทรายอาบน้ำ แล้วก็มาย่างไฟ เพื่อความบริสุทธิ์ตามความเชื่อของเขา ผมยังเสียดายอยู่ว่าช่วงพุทธเจ้าเสด็จมาที่ ชฎิลเนี่ย ถ้าเขาไปสร้างหนังนี่จะมันมากเลย เพราะว่าระหว่างพุทธเจ้ากับชฎิลที่แสดงฤทธิ์ก็ดีหรือว่าแสดง หลักการปฏิบัติอะไรต่างๆก็ดีนี่มันมีเรื่องเล่ามีสตอรี่มี ธรรมะซ่อนอยู่ในนั้น ผมเคยเดินไปที่ ไม่แน่ใจว่าเดินไปหรือนั่งรถไปที่ บ้านของชฎิลสามพี่น้อง อันนี้ต้องถามองค์ดำเพราะองค์ดำไปบ่อย ไปเดินธุดงค์เมื่อกี้จาก ราชคฤห์มาองค์ดำก็ ชวนพระอาจารย์ เดินไปบ้านชฎิลไหม เพราะว่ามันต้อง เลย ดงคาสิริเลยพุทธคยา เลยพุทธคยาไปอีกนะ มาเลยต้นไทรไปอีกหน่อยนึง แล้วก็มีบ่อน้ำอยู่ อาจารย์เคยไปมีบ่อน้ำ เขาก็ทำเป็นวัดนะ เป็นวัดของพวกฮินดูมั้ง ดูแลอยู่ที่นั่น ที่บ้านของชฎิล อันนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญว่า เวลาไปไหนนี่ถ้ามีหมู่สงฆ์ เยอะๆก็เป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งให้ญาติโยมได้เห็นได้ศรัทธา อย่างพวกเราเดินทางมามีญาติโยม ที่แบบ เห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจ แต่บางคนก็ตื่นตาเฉยๆไม่ตื่นใจ เมื่อวานนี้เดินมามีโยมอยู่ข้างๆแล่นโผล่ไป มาโบกรถมาเบิกพระ แล้วได้ยินพูดอยู่โอ้ จะอะไรมาใส่บาตรนี่พระเยอะแยะอะไร เตรียมไม่ทันเลยไม่รู้นะ ว่าตื่นตาได้เห็นพระ มาถ่ายรูปบ้างมาอะไรบ้าง แต่ว่ายิ่งไปกว่านั้นตื่นใจ ถ้าบางคนคิดได้นะ ได้ถวายน้ำขวดหนึ่งได้ทำบุญเล็กๆน้อยๆที่จริงถ้าอยากให้โยมมาแบบเยอะๆเหมือนกัน พระอาจารย์คิดว่าถ้าจะให้มาจริงๆก็มีแผนด้วย แต่ว่าไม่อยากให้แบบ โยมมามาก เพราะว่าส่วนหนึ่งมัน เป็นเรื่องของเราที่เราต้องขัดเกลาตนเอง เพราะสมัยก่อนนี่ถ้า อาจารย์ไม่มีรถไม่มี โยมติดตามอาจารย์ก็จะผ่านหมู่บ้านไป ก็แจ้ง ผู้ใหญ่บ้านแจ้ง ชุมชนเขา มาเดินธุดงค์ผ่านพักที่โน่นที่นี่ ให้เขาประกาศใครอยากทำบุญ ไม่ได้ไปขอ ตรงๆนะให้เขารู้ บางช่วงเคยลองดูโยมเขา รู้จักด้วยแล้วก็พระก็รู้จักก็มาประกาศ บอกญาติโยมโน่นนี่อะไรต่างๆพอโยมเขารู้พอโยมเขา เกิดความอยากรู้อยากเห็นอยากมาเบิ่งอยากมา สวดมนต์นำจริงๆอย่างภาคอีสาน ตอนเย็นก็จะมีโยมมาสวดมนต์เต็ม หนึ่งละ เขารู้ มีพระมีผู้ที่แนะนำ ประกาศบอก วันที่เราไปเดินธุดงค์ภาคเหนือ ช่วงที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวาย ภัตตาหาร ถวายเป็นพระราชกุศล ทั้งผู้ว่าทั้งส่วนราชการทั้ง ชุมชนก็จะมาตั้งแถวรอตั้งแต่6 โมง รอใส่บาตร บางช่วงบางที่ เดินบิณฑบาตเป็นชั่วโมงก็ยังไม่เสร็จ ยิ่งถ้าแบบ จะหาเงิน ก็บอก ญาติโยมมาทำบุญทำอะไร เวลาโยมมาก็มา โฆษณาประกาศอ่านสื่อดูแน่ พวกนั้นทำบุญเท่านี้พวกนี้ทำบุญเท่านั้นอันนี้มันเป็นกุศโลบาย ถ้าอยากให้คนมาก็ต้องประชาสัมพันธ์ต้องบอก ถ้าอยากได้เอกลาภอยากให้เขามาทำบุญเยอะๆก็ต้อง ชื่นชมก็ต้องยกย่อง พูดเรื่องทำบุญโน่นนี่อะไร ไปมาผู้คนก็ พากันแบบ อยาก ได้บุญอยากมาฟังอยากมาปฏิบัติด้วย คือสิ่งเหล่านี้มันสร้างเหตุยังไงมันก็ไปอย่างนั้น แต่ว่าการมาธุดงค์ของพวกเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราแบบ เป็นพระอริยะเป็นพระเก่งพระดีอะไรนะ ที่สำคัญคือเรายังมีกิเลสอยู่นะ ทำอย่างไรเราจะ แบบ ให้เป็นหนี้ น้อยที่สุดเนี่ย คือไม่ให้เป็นหนี้โยมมากในการบวชในการปฏิบัติของพวกเรา หนี้ทางความรู้สึกเราเนี่ยแหละ เวลามีคนมาทำบุญก็ดี เวลามีคนมาอุปถากก็ดี อย่างผมอย่างเงี้ย ผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ คือถ้าเราไม่ดีพอถ้าเราไม่มีคุณธรรมพอ กรรมนั้นมันก็เกิดขึ้นแก่เรา คือเหมือนเราเป็นหนี้เขา ยิ่งฟังท่านพระอาจารย์ใหญ่พระอาจารย์สมภพเทศว่า โยมอุปถาก ตายแล้วไปอยู่สวรรค์ ชั้นสูง เจ้าพระที่ โยมอุปถาก ตายแล้วไปเป็นเทวดาชั้นต่ำ พอไปเจอกันอยู่บนสวรรค์เวลา เทวดาเขาประชุมกันธรรมสภา เทวดาที่มีรังสีรัศมี ที่แบบแสงน้อย ก็จะต้องถอยล่นออกไป เทวดาที่มีแบบ บารมีมากแสงมากก็จะ เข้าไป ใกล้ๆถ้าชั้นนั้นหัวหน้ายังเป็นพระอินทร์อย่างเงี้ย เวลาประชุมกัน เทวดาที่มีบรรดาศักดิ์มีอิทธิฤทธิ์มีบุญบารมีมากก็จะนั่งใกล้ๆเทวดาที่มีแสงรัศมีน้อยก็ต้องถอยห่างไป เวลาไปเจอกันที่นี่ ในที่ประชุม ฝ่ายโยมที่เป็นแบบ อุปถากนี้ เห็นพระไปอยู่เนาะแต่ว่าอยู่ต่ำกว่าก็ใช่ อยู่ไกลกว่าก็ใช่ก็ตกใจโอ้ ท่านมาอย่างนี้มายังไงนี่ท่านมาอยู่อย่างนี้ยังไงเนี่ย เพราะว่าตอนที่ท่านบวชเนี่ยท่านแสดงธรรมท่านบอกเราสอนเราโน่นนี่ นึกว่าท่านไปไกลกว่านี้แล้วพูดตรงๆนึกว่าท่านอยู่สูงกว่านี้ ทำไมท่านมาอยู่ต่ำอย่างนี้ท่านเป็นเทวดาต่ำอย่างนี้ เขาก็เลยพูดไปอีกว่าตอนที่ท่านเป็นพระท่านเอาหน้าไปไว้ไหน ท่านไม่ได้ศึกษาธรรมไม่ได้ปฏิบัติธรรมเหมือนที่ท่านพูดเหรอ ทำไมท่านไม่ได้มีธรรมะหรือไม่ได้มีบุญ ให้สมควรแก่ตัวท่าน ทำไมท่านมาอยู่ต่ำกว่า ถ้าพูดภาษาโลกโลกภาษาอีสานเนี่ยมันเข้าถึงง่ายในความรู้สึกแบบ ไปเฮ็ดอีหยังอยู่เมื่อคืน พอปฏิบัติ ตายแล้วคือไปอยู่ต่ำใช่ไหม ปานนั่นละบอกโยมสอนโยมว่าให้โยมปฏิบัติโยมก็ปฏิบัตินำ โยมก็ยังได้บุญอยู่ซ้ำนี่อยู่นี่ขนาดบ่ได้ปฏิบัติคักเลยนี่ ยังมีขอบมีครัวมีผัวมีเมียนี่ภาระอยู่ก็ยังได้บุญหลายเติบอยู่ อันถ้าเจ้านอนอยู่วันถ้าเจ้าเป็นอย่างคือมันคือตกต่ำแต่โอ้ย พอคิดถึงเรื่องนี้ทีไรก็สะท้อนใจนะ พวกเราแม้แต่ผมเนี่ย กินของโยมก็มีแต่โยมเอามาถวายดีๆใส่โยมก็เอามาถวายบ่เป็นพ่อเป็นแม่ เขาก็บ่ได้เป็นหนี้เฮา เธอเฮาก็ไปถามบุญ บุญไปบอกเขาปานเขาเป็นหนี้เฮา โยมทำบุญนั่น 20,000 นะ <laughs> โยมทำบุญนั่น50,000นะ โยมอาตมาต้องทำโน่นทำนี่นะ แล้วเขามาเป็นหนี้เขาจะหึงเหรอเขาคือไปบอกไปเอากับเขาแบบป้านเขาเป็นหนี้เอา เขาไม่ได้ญาติเราด้วยไม่ใช่พี่ใช่น้องไม่ใช่เป็นคนแบบ เราเคยผูกพันอะไรเขาบางที แต่ว่าเขาเห็นเขาก็อยากได้บุญด้วยความศรัทธาในพระศาสนา เพราะว่าอะไรจะเป็นบุญเขาก็ทำ แล้วไม่ได้ทำแบบเหมือนคนปกติเลย ถ้าเวลาเราอยากได้เงินอยากได้อะไรถ้าเป็นชาวบ้านเขาก็ต้องมีเอกสาร ไปยื่นกู้อย่างเงี้ย ไปยุกู้ไฟแนนซ์ไปกู้ สงสัยไม่มันอยากพักแล้ว ไม่ยังหมดไฟเลยนะ จะเปิดเสียงขึ้นอีกหน่อยนึง เวลาเขาอยากได้ เงินไป ค้าไปขายไปลงทุนอะไร เขายังต้องเอาแบบที่ดินบ้างเอาหลักทรัพย์บ้าง ไปค้ำประกันนะ แล้วเขาก็ต้องเสียดอกเลยนะ ดอก2% 5% ต่อเดือนต่อปีอะไรเงี้ย เพื่อที่จะได้เงินมา เอามาลงทุนเอามาใช้เอามาอะไรต่างๆเขา แต่ว่าพระนี่แบบ โอ้ เขาไม่ได้แบบ ให้เราไปจ่ายดอก ให้เรามีหลักทรัพย์ไปค้ำประกันทำบุญเป็นล้านเนี่ย แล้วก็ไม่ได้เอาคืนแบบ ครบรอบ5 ปี 10 ปีพระคุณเจ้าต้องคืนเด้ หรือว่าไปคืนอยู่บนสวรรค์ หรือว่าคืนชาติหน้า เขาก็ไม่ได้มีแบบ จะไปเอากับเราแบบ ให้เรามาคืน เพราะว่าคิดว่าบุญที่เขาทำนะมันเป็นบุญที่เขาจะได้อยู่แล้ว โดยที่ไม่ได้เกี่ยวว่าเราจะคืนไม่คืน อันนี้ก็เป็นอะไรที่ จะเรียกว่าเราเนี่ยได้รับมรดก ทางบุญทางธรรมทางศาสนา พระศาสดาเนี่ยแบบ สร้างมรดกนี้ให้เรา แล้วเวลาที่เราได้ทีนี้ เขาก็ให้ด้วยความเคารพเลย ให้ด้วยความเคารพให้ด้วยความนอบน้อม กราบแล้วก็ถวาย อิมานิมายังพันเต ภัตตาหารก็ภัตตานิจตุปัจจัยก็จตุปัจจยานิ สิ่งของเครื่องใช้นอบน้อม ถวายเรา เวลาเราจะไปกู้เงินเนี่ยบางทีโอ้ ไปขอยืมเงินคนอื่นเนี่ยเขาแนมเมืองหนาเขาก็บอก บางครั้งเขาก็ถามเลย มีปัญญาใช้หรือเปล่าล่ะ ยืมไปแล้วจะใช้เมื่อไหร่ ใส่บ่ใส่ ถ้าไม่ใช้ก็ต้องเสียดอกนะ ถ้าไม่คืนก็ต้องถูกจับนะ เวลาจะกู้จะยืมก็ต้องไปอ้อนไปวอนเขาขอเขา บางทีถ้าไปยืมแบบไม่ได้บริษัท บางทีเขาก็ดูถูกเราอีก อันนี้เราก็เหมือนกับ เป็นบุญนะครับ เวลาที่เราได้มาบางทีก็เลยมาคิดในใจว่า เราเนี่ยมันจะคุ้มค่ากับที่โยมทำบุญมาไหม กราบไหว้สักการะบูชาเราไหม สิ่งที่เราสามารถที่จะ ให้มันเป็นหนี้น้อยที่สุดไง ไม่ให้เป็นบาปกับตนเอง คือการที่เราไม่ให้เป็นภาระโยมมาก ถ้าพูดภาษาโลกก็คือ อย่าไปกู้เขามากอย่าไปยืมเขามาก ถ้ายืมมาก็ต้องแบบว่า มีคนรับผิดชอบช่วย นี่ผมก็ยังคิดอยู่นะ เวลาโยมมาทำบุญเท่านั้นเท่านี้ ผมก็คิดในใจว่า ก็เป็นหนี้ก็บ่ได้หนี้กูผู้เดียวแล้ววะ ซุ่มยางน้ำกันนี่เป็นหนี้วัดวะ ซุ่มได้นอนบ่ตื่นนะซุ่มไหนให้กินหนี้หลายแห่ง ซุ่มนอนกินอยู่ ซุ่มนั่นแหละแห่งหนีหลาย ผู้ใดตื่นมาจะเช้าเนี่ยคือสิหนีบ่หลายเนาะนี่แม่นบ่ซุ่มมาสวดมนต์นี่ ถือว่าตื่นมาสวดมนต์ใช้หนี้ สวดมนต์ แผ่บุญให้เขาองค์ดำก็ผ้าแผ่วัดนะ ทั้งแผ่เมตตาทั้งแผ่ภาษาบาลีภาษาไทยก็สิบ่ได้หลายเติบอยู่บ่ อยู่บ่ลดหนีไปแน่นอนอยู่บ่ แต่ว่าอันซุ่มนอนอยู่ตอนนี้ทีนี่ ซุ่มนี่ก็สิหนีหลายอยู่หมู่จังแล้วเดี๋ยวตื่นขึ้นก็สิกินอีกแล้วบัดนี้บางคน กาแฟแก้วนึงก็เป็นหนีแก้วนึงเลย ปิดไมค์นั่น
เบิดก็เฮ็ดจังได๋พุ่นแล้วก็เอาอยู่มี
ปิดไมค์ก่อน
เหมือนแหละ
ปิดไม่รู้เรื่องอีก เปิดไมค์อันนั้นไว้ พวกเราก็เลยมาใช้หนี้อาจารย์ก็เลยว่า ทำอะไรให้หนี้น้อยที่สุด ก็ กินมื้อเดียว ก็หนี้น้อย ไม่ได้ใช้เงินก็หนี้น้อย อันนี้ก็ ลดไปนะครับ ทำอย่างไรจะให้เกิดบุญมากที่สุด ให้โยมเขาได้บุญด้วย เราก็เลย ต้องมาปฏิบัติ อ้าวก็คงแจ้งสว่างแล้วล่ะ แล้วก็แบตฐานไม้มัน อันนี้เขาเรียกว่ากรรมการช่วย กรรมการช่วย เทวดาสงสารบ้าง นะก็ขออนุโมทนา ที่ได้ภาคเพียรอดทน ตั้งใจในการปฏิบัติ ให้เราดีใจว่าเราเนี่ยเป็นหนี้น้อยนะ แล้วก็เราจะทำให้คนอื่นได้ยืมเราอีก เราจะปล่อยดอกปล่อยบุญ ให้โยมได้บุญด้วย ให้มันเกิดคุณค่ากับจิตใจ ขอความเจริญงอกงาม ในพระธรรมวินัยในพระศาสนา จงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลาย ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ